พี่กดชาร์จแบตหน่อย แบตพี่จะหมดแล้ว กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะคะแล้วค่ะวันนี้เกมวันนี้เราจะมาพาก พากกันต่อนะครับพาก Minecraft หนึ่งตอน อืม ป่าถ้างั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ป่า อันนี้ผมเอาคลิปมาจากเพื่อนเบน เรียกสั้นๆว่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมอีเบน ป่าไปกันเลย ตอนนมองอัพ ป่าไปเริ่มกันเลยเดี๋ยวรอให้เบนแม่งพากให้เสร็จก่อนเถอะ เดี๋ยว ภาคนานนาน มีตัว F สองตัวเลย ยิ่งถ้าเกิดมันซ้อนตรงนี้มันจะสับสนไหมเนี่ย เฮ้ยมาดิ เฮ้ยทำมาทำอะไรก็มาดิครับมันก็ก็มาดิครับเหมือนรอครับ นี่ฉันจะเดินทุกอย่างให้ที่ขวางหน้า ดูดแกะเข้าไปเลยโอ้ นี่ฉันไวร้าย เฮ้ยตรงนั้นน่ะโอเคเดี๋ยวฉันไปตรงนั้นนะ นี่ดูดอะไรดี มันบอกให้ฉันไปดูดแถวๆนั้นนะ ฮึบ ดูด เอ็น พี ซี เดี๋ยวไหมเนี่ย ไม่เพื่อนต้องไปดูดทางนั้น อ๋อ <laughs> มึงตายนี่ <sighs> ดูด เอ็น พี ซี ขึ้นมา ไม่ เอ๊ะ โอ๊ย What the fuck <laughs> มึงกระจอก นี่ฉันเล่นเก่งเก่ง <coughs> ไปไหนดีนี่ดูดแกต่อ อืม แง อะกูอยู่ที่ไหนแงช่วยกูด้วย อืมไม่ต้องสนใจมันเถอะ เดี๋ยวก่อนนะนั่นมันโรงเรียนพวกกูนี่หว่า โอสัตว์ มาถึงแล้วจ้ะนักเรียน ฮะ มึงมองอะไรอยู่ มองเฮียอะไรอยู่ ฮัลโหล <laughs> มึงดูนั่น โอ้ โอ้โอ้อ้า มันเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้โอ ไหนอะไรอะไรโอ้ยานกู ฮึบเรากดดีโดเฮ โชเดะ ไปกับโก โชเดะเริ่มแดกไปทั้งหมดเลย โอ๊ย ตูดกู โอ๊ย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 กระตูดโต กระดูดตูดกูตูดกูที่พวกเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไปเล่นมาอาบไหม
นี่พลัง เดี๋ยวซอมบี้คุงล่ะเออ กระดูตูดกูจะหักแล้ว เออนี่รู้กูอยู่ที่ไหนว้าวนั่นมันคอมพิวเตอร์นี่เวะ เอฟกดดู อืม เอ้ย ฉันกลายเป็นอมองอาร์ตได้ยังไงอะโอ๊ย ห้าสมน้ำหน้ากันละหัวจอ ฮึบแต่ฉันลองแปลงร่างดูที่ อ๋อ อืมเดี๋ยว เราไปกดคอมกันดูกันจะได้ เผื่อเราจะได้กลายไปแต่งตัวเป็นอมองอาร์ต โอ๊ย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  อืม Crewmate มีประมาณนี้ได้จ้ะ ให้พวกเรารีบแยกไปทำ quest กันกันตามภาษาสา สา crewmate กันอืม ฮะตรงนั้น เอ๊ะทำไมร่วมการไม่เคยผ่านเลยเนี่ยว้าวตรงนี้มันมี มีสายไฟด้วยรูดอย่างนี้ต้องรูดอย่างนี้น่าถึงจะฉันผ่าน ฮึบ เดี๋ยวก่อนนะ อ้าวยังไม่ผ่านกลัวร้อน ลองไปเยี่ยม เยี่ยมเขาดูหน่อยดิ เพื่อน หยุดก่อนแบบนั้นมันไม่ดีดูดูฉันนะ ฉันจะทำอะไรให้ดูอืม ลองรูดแบบนี้ดูนี่นะต้องรูดแบบนี้ อี ไม่ได้สิ โอ้ เอาไปวางนี้ก็ได้ แดะอ๋อมันบอกว่า ว่านี่ตอนนี้ได้ได้แล้วเฮ้ยนั่งรอดีกว่า เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะ อ๋อ skeleton มาบอกมันพูดว่าตัวอะไรอ่ะเฮีย เอ๊ะ โอ้โอ รีพาซับ เอาแบตไอเบนเหลือสองตาย แบตกูเหลือห้าสิบห้า อืม นายเจอ ทำไมนายนายเจอเขาล่ะถ้าเจอเขากำลังนอนอยู่กองอยู่น่ะ ไม่ใช่เมื่อกี้มันบอกว่าฉันฉันเห็น skeleton นั่นคุงไม่ใช่มันบอกมันบอกว่ามันเจอเจอ Enderman แมนเนี่ยมัน มันอยู่ใกล้ๆกับศพของ skeleton กูเสียเพื่อนไปแล้ว นายโบ ถ้างั้นเราแยกมาทำกันก่อกันกันต่อกัน เฮ้ยไปกันดีกว่า เย่ไปกันดีกว่าไปต่อเดี๋ยว เฮ้ยสบาย คือทำ quest เสร็จแล้วอืม อืม อืมฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีควาทักดาวน์โหลดนี่ดาวน์โหลดกัน อืมเฮ้ยเดี๋ยวไปดาวน์โหลดไม่ได้ ฮะ ไม่มีอินเทอร์เน็ต อีสัตว์ เออกูจะทุ พังแม่งเย้อินเทอร์เน็ตมาแล้ว เออเออเออ กูจะฆ่ามึง นี่หาสัญญาณอินเทอร์เน็ตเฮ้ย เออสวรรค์ของฉันสองสองปีผ่านไป เย่กูเล่นเกมได้แล้ว เออ เฮ้ย ใครปิดไฟอ่ะ เอ๊ะ บาย อ่ะเปิดไฟเสร็จแล้ว เอ้ยไปดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย นั่นมันศพ เฮ้ย
ไว้
นั่นมันลงท่อดีว่า
อะอะ อะ
ฮ่าฮ่าขอให้นายโชคดีนะ เออ นายเจอศพกันที่ไหนนะ ฉันเห็นซอมบี้คุงเขายืเขาเขาลงเขาฆ่า creeper คุงแล้วก็ ล่อลงท่อน่ะ ไม่ฉันไม่เป็น ฉันนั่งเล่นเกมอยู่น่ะแล้วก็มีคนลากฉันเข้าท่อ ได้แต่มันจะจริงไหมล่ะ แต่นายไม่มีหลักฐานนะที่จะยืนยัน ไม่ ซอมบี้คุงไม่ใช่ impostor โอ้โหเออ เดี๋ยวก่อนนะ ใครเป็นคนออกเดี๋ยวก่อนนะ ฉันเป็นเหรอ อ้า ไม่ใช่ แก๊สไม่ใช่ impostor เฮ้ยหยิบกาแฟกินดีกว่า อืดูกล้องไปฟังวันวัน เฮ้ย อีมึงตายแน่ ไม่ เอ๊ะ โอ้ มึงตาย ไม่ได้แดกกูหรอก มึงเอาไป ฮี่ หลบเก่งดีนัก ฉันเปิด option เออแกมันแฮกเกอร์ สัตว์เอ้ย อีเบนมันโฆษณาขึ้น ไม่ใช่ผมนะครับ อีเบนโฆษณาขึ้น เฮ้ยเปิด option นี่เปิด option นี่ เย้พวกกูชนะแล้ว กลับมาที่โรงเรียน โอ๊ยกูโดนตบหน้า ฮ่าฮ่ามึงมันกระจอก อีฉันไม่ยอมเลยขาดมึงตาย เอาไม้เบสบอลมา มา มาต่อไปตาแกโดนตีตบหัวใช่ได้เลยเอ้ย เฮ้แกมันกระจอก เฮ้ยโอ้ยหัวกูอยู่ไหนโอ้ยสัตว์โอ้ย ฮึบ มอไซค์ใหม่กูติดปีกด้วย เฮ้ยอาจารย์มาแล้ว เย้อาจารย์ สวัสดีนักเรียนทั้งหลาย คุณครูขอเข้ามาในห้อง ห้องเรียนก่อนนะ ฮะ เออมันถามว่าสเกลตันคุงอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไงเอามึงเอาหัวไป ฮึบพึก <coughs> หยุดก่อนอี อาจารย์ กลับมาเลยเหรอใช่ โอเคนะใช่โอเค โอ๊ยอาจารย์ชนผมทำไม โอเคนะทุกคนอาจารย์จะให้เล่นเกมใหม่ ว้าวน่าเล่นจังเลยผมขอขับก่อนนะครับ เออเอ้ยโอ้ บายบายนะอาจารย์ ไม่อย่าขโมยรถอาจารย์ไป อย่าให้อาจารย์เข้าไปด้วย ฮิ นั่นจริงก็ตามมาให้ได้ดิ เอาไปขึ้นมา ฮิ มึงกวนตีนกูใช่ไหม ไอ้ ช่วย หยุดก่อนกูจะตาย ตัดภาพมาที่หน้างานแต่ง ฮึบ ฮึบ วัด ทำไมมึงถ่ายรูปได้ภาพนี้เนี่ย อีพวกเด็กเปรต เฮ้ยขับมาถึงสักทีเฮ้ยขออนุญาตลงรถก่อนนะครับ พวกมึงตาย โอ๊ะโอ๊ะ ชิพากูจะหนียังไงเนี่ย หน้าจุ่มดินเลย โอเคนะครับใครชอบโอเคนะครับสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เพื่อนเป็นกูก็ขอบ๊ายบายด้วยนะ บายวันเจอกันใหม่คลิปหน้า